อ่ะ ในกรณีที่ต่อไปเนี่ยวงจรเนี่ยของไฟฟ้ากระแสนี่ยุ่งยากมากขึ้นการวิเคราะห์วงจรเนี่ยก็มีคนวิเคราะห์วงจรขึ้นมาโดย เคอร์ชอฟ นี้ให้แง่คิดในการ วิเคราะห์ในการพิสูจน์เกี่ยวกับวงจรออกมา ก็คือ เขาตั้งกฎของเคอร์ชอฟตรงนี้เป็นกฎเลยนะเป็น law เป็นหลักความเป็นจริงแน่นอน แต่ law นี่ แน่นอนกว่าคำว่า theory ทฤษฎี แต่ law ยังน้อยกว่าคำว่า fact ความจริง fact ความจริง law นี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้กฎเนี่ยเหมือนกฎหมายนี่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้กฎหมายนี่ก็ว่า law ครับเคอร์ชอฟพูดอย่างนี้ครับ ให้แง่คิดอย่างนี้เขาก็ตั้งกฎมาสองกฎด้วยกัน กฎแรกเขาคือเรียกว่ากฎจุยกฎจุด point rule สีตุง คนมันก็พูดผิดบ้างดิโว้ย อะไรวะ สี่ตีนย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมพังสองขาโดเดอย่างครูมีหรือจะไม่เซซะมั่ง เอากฎจุยจุด ขอโทษครูพูดผิดไปหน่อย ซึ่งกล่าวว่า จุดใดในวงจรนะ กระแสไฟฟ้าทั้งหมดที่เราไหลเข้าจุดนั้น กับกระแสทั้งหมดที่ไหลออกจุดนั้นย่อมเท่ากัน เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้น เหมือนน้ำไหลเข้าท่อ ออกจากท่อน้ำไหลเข้าไปกี่ลิตร มันก็ออกเท่านั้นลิตร มันเป็นอย่างนั้น ถามว่าจริงไหมก็ต้องจริงนี่ มันมาเท่าไหร่มันก็ต้องไปเท่านั้นนี่กฎของจุด กฎข้อที่สองตัวนี้เรียบร้อยนะ กฎข้อที่สอง เดี๋ยวเอาดูตรงนี้ก่อนครูยกตัวอย่างภาพไปเห็น ส่วน อ้าว ครูยังไม่เห็น นี่นะ แล้วตัวเลขนี้ทำไมไม่เขียนนะ ทำไมของคนอื่นก็มีแต่ครูทำไมไม่มี ทำไมครูไม่มีล่ะ นะมันเป็นอย่างนี้ ก็เช่นว่าในรูปแรกนี่นะ จุดนี้สมมติมีกระแส I1 ไหลเข้ามาจุดนี้ I2 ก็ไหลเข้า มี I5 นี่ไหลออกโอ้หัวลูกศรคุณเล็กไปนิดนึงนะ มันเส้นมันทับไปนิดนึง I4 ไหลออก I3 ก็ไหลออก ก็หมายความว่าไหลเข้าคือ I1 กับ I2 รวมกัน ก็ย่อมเท่ากับไหลออก คือ I3 I4 I5 หรือถ้าเป็น ทางสามแพร่งอย่างนี้ <laughs> เรียกว่าสามแพร่ง section อย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ I1 ไหลเข้านะครับ I2 ก็ไหลเข้าจุดนี้ I3 ไหลออก ฉะนั้น I1 บวก I2 ย่อมเท่ากับ I3 นี่จริงๆเนี่ย เป็น law เป็นกฎจริงๆ ถูกต้องไหมครับ หรือในกรณีที่3ถ้าเกิด I1 ไหลเข้า I2 ไหลออก I3 ไหลเข้า ก็ I1 บวก I ส่วนที่เข้าคือ I1 บวก I3 เท่ากับ I2 ไหนมาดูที่ถูกต้องไหม กฎข้อที่2กฎข้อที่2เขาเรียกว่า loop rule กฎของวง loop นี่คือวนวง ยังไงอะคำว่า loop อะ ไอ้ที่มันวนๆกันอย่างเงี้ยเรียกว่า loop วนไปครบรอบก็ อย่างเงี้ยเรียกว่า loop นักเรียนเรียนเรื่องเสียงมาแล้ว ใช่ไหมการแทรกสอดเรื่องเสียง ฟับมันเกิดเป็นทีละ loop ละ loop ขึ้นใช่ไหม ถ้าขึ้นท้องขึ้นมาเจอกันส่วนท้องขึ้นกับท้องขึ้นพบกันมันก็จะ ฟื้บเป็น loop สันขึ้นกับสันขึ้นมาพบกันก็เป็น loop ถ้าท้องขึ้นกับสันขึ้นมาพบกันก็หักล้างกันไป แต่ละก้อนก้อนนั่นแหละเขาเรียกว่า loop แหละ จะแปลเปรียบเทียบ ธรรมชาติง่ายๆอะไรนี้คำว่าลูปนี่ ขนมครก ขนมครกนี่นักเรียนถ้าแกะฝามาฝาเดียวนะ ครับมันก็เป็นแผ่นเดียวใช่ไหม แต่ถ้าเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบบนปั๊บนี่กลายเป็นลูปขึ้นมาเลย ใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่า เป็นลูป เป็นก้อนเป็นกลุ่ม ถ้าฝาเดียวไม่เป็นลูป แต่สองฝาประกบแล้วเป็นลูป เหมือนกับ การเกิดอะไร ปรากฏการณ์ของเสียงหนึ่งเรื่องของ บีดจำได้ไหม ที่บีดที่ว่าความถี่เสียงกับ สองแหล่งที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อยพอมาเคลื่อนที่เข้ามาพบกันแล้วมีการแทรกสอดรวมกันได้ซ้อนทับกันขึ้นมาปั๊บกลายเป็นบีดเสียงบีดดังเป็นจังหวะจังหวะขึ้นมาอย่างเงี้ย นั่นแหละเป็นลูปแต่ละลูปแต่ละลูปอย่างนั้น นั่นแหละครับ นั่นแหละคือชอบบอกว่า กฎของลูปรูเลยนะครับ ในวงจรไฟฟ้าที่ครบวงจรเงื่อนไขตัวนี้ต้องครบวงจรนะฮะ ในวงจรไฟฟ้าที่ครบวงจรนั้น ผลรวมของแรงเคลื่อนไฟฟ้าตลอดวงจร เท่ากับผลรวมของความต่างศักย์ ทั้งหมด ก็คือไอ้ตัวแรงเคลื่อนเนี่ยตัว อุปกรณ์ที่จ่ายไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เกิดความต่างศักย์เกิดขึ้น ไอ้ตัวจ่ายไฟฟ้าคือแรงเคลื่อนไฟฟ้ามีค่าเท่าไร มันก็จะเกิดความต่างศักย์ เท่านั้น ในลูปหนึ่ง ในส่วนหนึ่งของวงจร มาดูตรงนี้เอาละอย่างง่ายไปก่อน ดูอย่างง่ายไปก่อน อันนี้คือลูปเดียว วนรอบตัวนี้รอบนี้คือลูปเดียว หนึ่งลูป เดี๋ยวมีสองลูปสามลูปปนเปเปกันนะไง แต่ว่ากฎของเคอร์ชอฟนี่มันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่ง เดี๋ยวมีคน มาทำให้ ง่ายขึ้น หน้ากฎลูปของเคอร์ชอฟ บอกไว้ว่าอย่างนี้ว่า ในลูปหนึ่งเนี่ย แรงเคลื่อนทั้งหมดมันจะเป็นบวกเป็นลบขัด แย้งกันยังไงก็ว่าไปตามนั้น จะเท่ากับความต่างศักย์ทั้งหมดในวงจร นักเรียนครูเลยยกตัวอย่างนี้ไว้ ครูให้ว่ามีกระแสไหลทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกานะไอเนี่ยนะ สมมติว่ามันตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ ก็แสดงว่าไอ E1 เนี่ย ไฟฟ้าตัวนี้เป็นบวกเพราะมันสอดคล้องกับการไหลของกระแส แต่ไอ E2 เนี่ย มันสวนกับการไหลของกระแสก็ให้เป็นลบไป นั้นซิกมา E ย่อมเท่ากับความต่างศักย์รวมความต่างศักย์คือ IRV เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ ก็ซิกมา IR ถามว่า IR มีกี่ตัวล่ะ I R1 R2 และ R เล็ก2 R เล็ก1ใช่ไหมครับ ก็รวมกันหมดเลยจบ นี่ แต่ไอ E2 มันสวนเขา มันแย้งขัดแย้งเขา เราก็เลยให้ E1 ลบ E2 E2 มันแย้งการไหลของกระแส มันย้อน คือสวน แต่เวลาครูพูดจะสวนมาก็แล้วกัน แต่สวนมาสิจะบอกให้ ครูจะรีบวิ่งหนีก่อน ใช่ไหมได้อย่างเงี้ยนี่คือกฎข้อที่2สรุปได้อย่างเงี้ย